Take
<laughs> ลืมกด โอ้ ดีไม่บอกเมมหมดแบตหมด
เอา ไว้
โหแม่งลืมละลืมเลย
อันนี้กดเวลา เอาใหม่5 4 3 2
เดี๋ยวได้แป๊บนึง
เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าการเติมลมไนโตรเจนนั้นมันดีต่อยางรถยนต์เรายังไงมาติดตามชมกันครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่จะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผมยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสืบเนื่องมาจากที่ผมไปติดฟิล์มที่ร้าน Auto Addict Thailand เป็นฟิล์มยี่ห้อ Origin นะ ในคลิปใช่ไหมครับถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปที่ผ่านมาเนี่ยจำได้ว่าคุณต้นน่ะเจ้าของร้านเนี่ยเขาติดผมอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า เขาจะให้ของแถมผมผมก็รอ จะให้อะไรกูวะ นั่นแหละตามหัวข้อคลิปเลย <laughs> ให้ลมไนโตรเจนฟรี เพื่อนๆอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันก็แค่ลมยางธรรมดาหรือเปล่าวะมันไม่ธรรมดาครับ จะเป็นยังไงนั้นมาติดตามชมกันครับ
สวัสดีครับ ผมต้นครับผมเจ้าของร้าน Auto Addict ครับผม อันนี้หลังจากติดฟิล์มเสร็จแล้วครับเมื่อกี้ติดค้างเรื่องของแถมเอาไว้ก็เลยติดเป็นว่าเราจัดลมยางแถมให้พี่แบงค์ไปแล้วกัน อันนี้เป็นเครื่องสกัดลมไนโตรเจน 100% ช่วยลดความชื้นในระบบของยางนะครับ แล้วก็ทำให้ลมเนี่ยมันซึมออกได้ช้า แล้วก็ไม่ขยายตัว เขาเรียกว่าเวลาวิ่งร้อนๆเนี่ยสมมติเราเติมลมยาง 34 วิ่งทางไกล วิ่งต่างจังหวัดยาวๆเนี่ยลมมันจะไม่ขยายตัว แล้วก็เรื่องของ ปกติเราเช็คลมยางกันเนี่ย1สัปดาห์ สมมติลมยางจะลดประมาณ2ปอนด์เนี่ยลมไนโตรเจนจะลดช้าลงกว่าเดิมนะครับข้อดีข้อเสียต่างๆของลมไนโตรเจน ลองศึกษาจากอากู Google ดูนะครับ อาจจะละเอียดกว่าผม แถมให้อันนี้ก็คือขั้นตอนก็คือเราจะยกรถขึ้น นะครับ แล้วก็ปล่อยลมเก่าออก เครื่องของเราเนี่ยจะสามารถ vacuum ลมได้ มันจะมีระบบ vacuum ก็คือดูดลมเก่าออก แล้วก็เติมลมใหม่เข้าไปนะครับ เราก็ตั้งค่าเลยอัตโนมัติว่าเราอยากจะเติมลมยางไว้ประมาณไหน เครื่องก็จะดำเนินอัตโนมัติเลย หลายๆคนจะบอกว่ามันนุ่มนวลขึ้น อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับ วิจารณญาณของแต่ละท่านนะยังไงพี่แบงค์ลองเอาไปใช้ดูว่าพอเติมลมไนโตรเจนแล้วมันแตกต่างกันยังไง เป็นมาตรฐานใหม่แหละของร้านยางทุกร้านอย่างนี้ก็จะแถมกันหมดแล้ว ร้านผมก็เป็นขอเรียกว่าเป็นหนึ่งหน่วยธุรกิจเล็กๆ ที่ฝากไว้ให้กับชาว แฟนๆของ cassybank Channel ได้ดูด้วยนะครับ ก็ถ้าเป็นลูกค้าที่นี่ซื้อล้อซื้อยางที่นี่เปลี่ยนยางที่นี่ทุกคนเราแถมบริการตรงนี้ให้ฟรีอยู่แล้ว แต่ถ้าลูกค้าทั่วไปอยากจะเข้ามาเปลี่ยนลม ผมจะคิดค่าบริการอยู่ที่4ล้อ200 บาทเท่านั้น แล้วก็กลับมาเติมลมได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับผม โอเค ขอบคุณนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับของแถมของคุณต้น Auto Addict ที่ให้ผมกับลมยางไนโตรเจนนะ ข้อดีที่คุณต้นเขาบอกไปก็คือว่า ลมยางไนโตรเจนเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าไงนะ จะเรียกภาษาง่ายๆยังไงดีอะ การขยายตัวหรืออะไรเวลาเราใช้เวลาเราวิ่งรถยนต์ใช่ไหมแล้วเวลายางมันร้อนๆเนี่ยถ้าเป็นลมยางธรรมดาซึ่งลมยางธรรมดาเนี่ยมันก็มีไนโตรเจนอยู่นิดๆแต่มันไม่มากเหมือนตัวไนโตรเจน เยอะๆอันนี้แหละผมก็ไม่รู้มัน 100% หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะแต่ตัวลมยางธรรมดาเนี่ยพอเราวิ่งไปร้อนๆยางร้อนๆใช่ไหมครับมันก็จะเกิด การขยายตัว มันขยายตัวซึ่งบางทีมันอาจจะ ร้อนมาก อาจจะทำให้ยางระเบิดได้นะแต่ส่วนไนโตรเจนเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติที่ว่ามันเวลาเราวิ่งยางร้อนๆใช่ไหมมันจะขยายตัวน้อยมากจะบอกว่าไม่ขยายตัวเลยมันก็ดูเวอร์นะเอาเป็นว่าใช้คำว่ามันขยายตัวน้อยมากดีกว่าซึ่งมันทำให้ลดเปอร์เซ็นต์ของการที่ว่ายางระเบิดได้ข้อดีของมันคือตรงนี้นี่แหละ แล้วมันต้องใช้เครื่องเฉพาะมันไม่สามารถใช้เครื่องลมยางแบบที่เราสูบยางธรรมดาได้มันต้องใช้เครื่องเฉพาะอย่างที่เห็นในคลิปไปนะครับผมมันเลยทำให้ต้องมีค่าใช้จ่ายในการเติมลมยางนะแต่ก็อย่างที่คุณต้นบอกไปว่าถ้ามาเติมกับทางร้านใช่ไหมครับผมแล้วเพื่อนๆกลับมาอีกรอบนึงอ่ะก็สามารถเติมได้ฟรีละหรือเพื่อนๆไปเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางที่ร้านเขาอย่างเงี้ยเขาก็มีบริการตรงนี้ให้ฟรี แถมไปอยู่แล้วนะครับผม ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ ผมว่าเพื่อนๆถ้าใส่ใจมันก็จะมีประโยชน์ต่อรถเราต่อเรานะครับผมในการใช้งานของมันนะ เอาละหวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ